Brand Inside Podcast. It's what you're listening to.
NISSAN KICKS ท้าชน เอส ยู วี เล็กด้วยเครื่อง e-Power สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Auto Insight นะครับ ผมวีครับ ในเว็บชื่อตั้งสรีครับ
สวัสดีครับ ผมเมธครับ ในเว็บชื่อเมธเมธครับ
โอเคครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Auto Insight อีกครั้งนะครับ วันนี้เราก็ยังจัดที่บ้านเหมือนเดิม เป็น Auto Insight from Home นะครับ
ดังนั้นถ้าเกิดเสียงมัน
แต่ละคนก็อยู่บ้าน คน
เสียงมันไม่ค่อยมีปัญหาตรงไหนแล้วก็ขอโทษไว้ตรงนี้ด้วยแล้วกัน
ได้ครับ
แล้วไงครับวันนี้เราคุยเรื่อง
โอเคครับ
NISSAN KICKS ที่แปลว่าเตะนี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เตะรัวๆครับ
ทำไมต้องรัวๆครับ
เพราะมันเติม S ครับ
โอ้โห อ๋อ Kicks เติม S ด้วย เออ
ใช่แบบ S S อย่างเงี้ยเลยแบบเหมือนแบบซ้อมมวย
อ๋อ
S S อย่างเงี้ย
เตะรัวๆเลยนะ คือ
อืม
แล้ว แล้วยังไงครับ คือเมื่อกี้บอกว่าเป็น เอส ยู วี ตัวเล็ก ก็แปลว่าเป็น Sub Sub Compact เอส
อ่า
ยู วี
ใช่ครับหรือว่าเรียกว่า crossover ก็ได้ แล้วแต่ความถนัดปากของแต่ละคนนะครับ
ครับ ถ้าเกิดจินตนาการนิดนึง Sub Compact เอส ยู วี หรือว่า Crossover เนี่ย ก็คือว่าเป็นรถ เอส ยู วี คันเล็กๆ ถ้าเทียบแล้วก็เหมือนกับ
ใช่ครับ
เหมือนกับรถ
เหมือนกับรถเก๋งเล็ก
อย่าง City หรือ Mazda สอง
ยา
ที่ยกสูง แต่ของ Nissan นี่เขาก็
อ่ายาริสยกสูง
อ่า อย่าเรียก แต่ว่าของ Nissan นี่เขาก็เป็น มี มีรุ่นไหนที่เทียบเคียงได้ไหมกับที่เป็นรถ Sub เอ่อ Sub Compact
อ่าอัลเมร่าไง
อ๋อ ก็เหมือน Almera ยกสูง แต่ว่ารูปทรงอาจจะแตกต่างไปเพราะว่า Kicks ก็ดูมีความโฉบเฉี่ยวด้วย
ใช่ครับ
แล้วทำไมเราถึงหยิบ
ครับ
หยิบเขามาพูดถึงวันนี้ครับ
เพราะว่าเขามีจุดเด่นในเรื่องใช้เครื่องยนต์ e-power ครับ แค่นั้นเลย
อ๋อ
แล้วก็
แต่ว่า อ่า แต่ก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องเครื่องยนต์
อืม
e-power เนี่ย เห็นตอนแรกบอกว่าเขาน่าจะเปิดตัวตั้งแต่เดือนมีนาคมแล้ว
ใช่ครับ แต่เขาเลื่อน
เลื่อน
เพราะว่าอาจจะเพราะมันติดโควิกฤตโรคโควิด สิบเก้า หรือว่าอื่นๆนะครับ ก็อาจจะบอกว่าเปิดตัวช่วงนั้นอาจจะไม่ดีไหม แต่ก็มีบางรายกล้าเปิดตัวช่วงนั้นเหมือนกัน เช่น Mazda ซี เอ็กซ์สามสิบ
ซี อืม
อืม ที่เปิดตัวไปช่วงนั้นเหมือนกัน แต่ก็ ก็ได้รับผลตอบรับดีนะครับ แต่มันก็แล้วแต่แผนกลยุทธ์เขาแล้วกัน ผมไม่วิจารณ์ดีกว่า
ครับ แล้วอย่างนี้ใน Sub Compact เอส ยู วี เนี่ยของ Nissan นอกจาก Kicks แล้วมีตัว ได้ของมี Juke ใช่ไหมครับ Juke
ใช่ ก่อนหน้านี้เราจะคุ้นเคยกับ เอส ยู วี ขนาดเล็กของ Nissan ก็คือ Nissan Juke ครับ ที่หน้าตาเป็นกบอ่ะ
คุณ คุณไปพูดอย่างนี้เขา เขาแบบดู ดูแย่เลยนะ มันหน้าเหมือนกบ
อ่าผมรู้นะ ผมมองตาคุณ ผมก็รู้ว่าคุณก็คิดเหมือนกัน
อ่า แต่ใช่ใช่ คือมีเหมือนกบอ่ะนะ แบบมีตาอยู่ข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ว่า Juke นี่ เอ่อ Kicks จะมาแทน Juke เลยไหมครับ
ไม่ ไม่เชิงครับ เพราะว่าจูก็เพิ่งโฉมใหม่ไปเร็วๆนี้เอง
อ๋อแต่โฉมโฉมใหม่
แต่ที่นิสสันเนี่ย
โฉมใหม่สวยกว่าโฉมเก่านะ
มากครับ เรียกเรียกว่ามากเลยดีกว่า
อ่าดูเป็นกบไฮเทคขึ้นมาเลยอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ประมาณนะครับ ครับ โอเคครับ มากลับมาเรื่อง Nissan Kicks ของเราดีกว่าครับ
ได้ครับ
ที่เราจะพูดถึง Nissan Kicks วันนี้ก็เพราะว่ามันเริ่มมีข่าวมาแล้วว่า Nissan เนี่ยเริ่มจะเปิดตัวไอ้ Nissan Kicks เนี่ยอย่างเป็นทางการแล้วประมาณเดือนพฤษภาคมนี้ก็คือถ้าถ้านับจากเวลานี้ก็คือเดือนหน้า
ครับ
ครับ โดยไอ้ช่วงเวลาที่ผ่านมานะตั้งแต่ที่เขาบอกว่าจะเปิดตัวตั้งแต่มีนาถึงตอนเนี้ยรูปอะไรนี่หลุดออกมาหมดแล้วครับว่ามันรูปทรงเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงแล้วก็เตรียมพร้อมกระจายสินค้ากระจายรถยนต์เนี่ยไปที่ dealer ต่างๆแล้วดังนั้นเนี่ยไอ้ตัวนี้มันพร้อมมากในการทำตลาด
ครับ
ครับ
แล้วอย่างนี้ Nissan Kicks มีจุดเด่นยังไงครับที่เราถึงต้องหยิบมาพูดวันนี้เขาแตกต่างจาก Sub Compact เอส ยู วี ตัวอื่นๆยังไงบ้าง
จุดเด่นมันคือเครื่องยนต์ที่แตกต่างครับเขาเขาใช้เครื่องยนต์ e-power ถ้าให้ผมอธิบายว่า e-power คืออะไรนะครับ e-power เนี่ยจะมีความคล้ายกับ hybrid เกริ่นที่ hybrid ก่อน hybrid เนี่ยตัวเครื่องยนต์สันดาปภายในแล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยมีหน้าที่ส่งกำลังไปที่ล้อเพื่อที่จะขับเคลื่อนไปข้างหน้าหรือถอยหลังก็ได้แล้วแต่
อ๋อส่งกำลังคือไปข้างหน้าหรือถอยหลังก็ได้ไฮบริดนี่เท่าที่เรารู้จักกันใช้ก็คืออย่างที่ใช้เครื่องยนต์ไฮบริดก็คือ Toyota ถูกไหมครับ Toyota มีเครื่องยนต์ไฮบริดอยู่
ใช่ครับ ใช่ครับนิสสันก็เคยอ่าทางนิสสันนี่ก็เคยทำตลาดเครื่องยนต์ไฮบริดเหมือนกันนะครับ
ครับ
เช่นรุ่น Nissan X-Trail ที่เป็นไฮบริดแต่นั้นเป็น เอส ยู วี ขนาดขนาด compact
ครับก็คือถ้าเป็นไฮบริดถ้าคิดง่ายๆก็คือว่าต้องมีทั้งเครื่องยนต์แล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้าแล้วก็เขาก็จะมีการส่งกำลังทั้งสองอย่างอาจจะเป็นเรื่องของความเร็วช่วงขับช้าๆอาจจะใช้ไฮบริดก็คือใช้ตัวมอเตอร์แต่ว่าพอขับเร็วขึ้นก็อาจจะเปลี่ยนเป็นเครื่องยนต์สันดาปก็ได้อันนี้คือลักษณะของไฮบริดแล้วแล้ว
ครับ ครับ
e-power อะครับ e-power ของ Nissan ตัวนี้เป็นยังไง
e-power เนี่ยแตกต่างจากตัวไฮบริดคือเครื่องยนต์สันดาปภายในนะครับมีหน้าที่ปั่นไฟไปที่แบตเตอรี่เท่านั้นไม่มีหน้าที่อื่นเลยแล้วก็อ่ามอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยจะดึงไฟจากแบตเตอรี่เพื่อไปส่งกำลังให้ล้อดังนั้นเครื่องยนต์สันดาปภายในเนี่ยจะไม่มีหน้าที่ในการส่งกำในการส่งกำลังเลยซึ่งต่างกับรถยนต์ไฮบริดธรรมดาครับเพราะว่า e-power เนี่ยการส่งกำลังมาจากมอเตอร์ไฟฟ้าอย่างเดียวประมาณนั้นครับ
อ๋อ คือสันดาปเครื่องยนต์สันดาปใน e-power ไม่เกี่ยวข้องกับการขับเคลื่อนรถเลยมีหน้าที่ปั่นไฟเพียงอย่างเดียวเท่านั้นแล้วพอส่งไฟไปที่แบตเตอรี่แบตเตอรี่ก็จะส่งไฟจ่ายไฟไปที่มอเตอร์เพื่อขับเคลื่อนแค่นี้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
แค่นั้นเลยครับ
นี่ แล้วข้อดีของ
แล้วอ่ะ
e-power นี่มันมันคือยังไงครับ
มันหนึ่งเลยคือวิ่งไปที่ไหนก็ได้ครับขอให้มีน้ำมันเติมให้มันหน่อย
อ่าถ้าเป็นในประเทศไทยคือที่ไหนมีปั๊มน้ำมันก็ไปได้เพราะเติมน้ำมันปกติ
เพราะว่า ใช่ลองคิดดูถ้าคุณขับรถยนต์รถยนต์ไฟฟ้าล้วนใช่ไหมครับคุณต้องวางแผนนิดนึงถ้าจะเดินทางไกลอะว่าเอ้ยถึงตรงนี้ปุ๊บจะต้องไปจอดที่ไหนเพื่อเติมไฟให้มันหน่อยหรือว่าจะต้องนอนพักเลยไหม
ครับ ไม่งั้นต้องเผื่อไว้เผื่อเวลาเออเผื่อเวลาเพราะว่าบางทีชาร์จไฟอาจจะใช้เวลานานอ่า
เออ ใช่ ประมาณนั้นแต่ไอ้ e-power เนี่ยมันไม่ใช่เพราะว่ามันเติมที่ไหนก็ได้ขอแค่มีน้ำมันอ่ะขอแค่มีปั๊มอ่ะ
แล้ว เหมือนกับว่าการชาร์จไฟไม่ต้องชาร์จที่บ้านด้วย เพราะเติมน้ำมันปั๊บก็คือสามารถมีเครื่องยนต์ที่ปั่นไฟเข้าแบตเตอรี่ได้ตลอดเวลา
ใช่ไปต่อได้เลยข้อดีที่สองของมันคือประหยัดน้ำมันครับดูตลกนะเป็นรถยนต์ไฟฟ้าแต่ประหยัดน้ำมันใช่ไหม
เออเออทำทำไมประหยัดน้ำมันครับ
อ่าเพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยครับที่อยู่ที่ติดตั้งอยู่ใน NISSAN KICKS เนี่ยมันเป็นเครื่องยนต์พันสองถ้านึกภาพตามคือมันคือเครื่องยนต์เดียวกับที่เคยติดตั้งในมาร์ทเก่าอ่ะมาร์ทรุ่นเก่าอเมร่ารุ่นเก่าที่เป็นเครื่องพันสองอะครับ
เครื่องยนต์หนึ่งพันสองร้อยซีซีสามสูบ
พันสองสามสูบนั่นแหละ
อืม
แล้วมันใช้เครื่องยนต์ตัวเนี้ยเดินรอบแบบรอบเบาอ่ะน่าจะเบาแบบเลยรอบเบามาหน่อยหนึ่งน่าจะพันนิดๆหรือแค่เนี้ยครับแล้วเดินรอบนี้ตลอดเลยเมื่อการเครื่องยนต์เนี่ยเดินรอบนิ่งอ่ะมันก็จะประหยัดน้ำมันฮะเท่ากับว่าเราใช้รถไฟฟ้าแต่ก็ประหยัดค่าเชื้อเพลิงด้วยประมาณนี้
อ๋อถ้าเกิดคุณผู้ชมลองนึกภาพว่าถ้าเราเป็นพวกแบบว่าเขาเรียกว่าเท้าหนักหน่อยๆคือเหยียบเร่งเหยียบเร่งเงี้ยปกติเครื่องยนต์มันจะทำงานหนักมีการขึ้นลงของรอบมันก็อาจจะเขาเรียกว่ากินน้ำมันเยอะหน่อยตามแรงเท้าที่เราเหยียบคันเร่งใช่ไหมครับแต่ว่าอันนี้เนื่องจากเครื่องยนต์ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องใดๆกับการขับเคลื่อนของเราดังนั้นเครื่องยนต์เขาจึงสามารถเซตมาให้มันทำงานนิ่งๆรอบเบาๆแล้วก็ปั่นไฟเข้าแบตเตอรี่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็ได้ในขณะที่เราเนี่ยเหยียบเหยียบคันเร่งไงก็ตามมันตรงไปที่มอเตอร์เลยครับ
ครับ ครับ ประมาณนั้นครับ
แล้วอย่างนี้การบำรุงการบำรุงรักษาแล้วครับเป็นยังไงพี่วี
ข้อที่สาม ก็เหมือนเหมือนปกติครับก็คือเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องบ้างแต่มันก็มีค่าบำรุงรักษาที่น้อยกว่าเพราะว่าบางชิ้นส่วนมันก็ไม่มีครับเช่นแบบระบบเกียร์หรือว่าอะไรเงี้ยครับเต็มที่ก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
อ๋อเกียร์ไม่มีเพราะว่าเป็นมอเตอร์แล้ว
ใช่เป็นน้ำมันไฟฟ้าแล้วมันก็ส่งกำลังไปอย่างนั้นเลยประมาณนั้นครับ
ฟังดูมันก็แบบแปลกๆเนาะคือเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่ประหยัดน้ำมันมันก็ฟังดูงงๆดีอ่ะเออ
อ่า แล้วก็ข้อดีที่สามคือปล่อยมลพิษน้อยครับก็ลิงก์มาจากข้อที่สองเพราะว่ามันเดินรอบเครื่องต่ำแล้วก็เดินนิ่งมากทำให้มันปล่อยมลพิษได้น้อยกว่าประมาณนั้นครับ
สำหรับการทำตลาดในประเทศไทยที่เขาจะเปิดตัวในพฤษภาคมก็คือเดือนหน้าเป็นยังไงบ้างครับพี่วีมีอะไรน่าสนใจบ้าง
ก็เห็นอันนี้ไม่ไม่แน่ใจว่าข่าวมันชัดเจนหรือยังนะครับแต่เขาบอกว่าราคาเนี่ยน่าจะจูงใจพอสมควรเพราะมันน่าจะเริ่มต้นที่ต่ำกว่าหนึ่งล้านบาทแน่นอน
ต่ำกว่าหนึ่งล้านบาท
กับรถ ใช่กับรถยนต์เทคโนโลยีใหม่แบบนี้นะครับถ้าไปเทียบกับคู่แข่งอย่างอ่า Toyota ซี เอช อาร์ ที่ใช้เครื่องยนต์แบบไฮบริดไม่ได้ใช้เครื่องยนต์อ่าสันดาปอย่างเดียวการจะเอื้อมถึงเครื่องยนต์ไฮบริดของ ซี เอช อาร์ ได้เนี่ยก็ต้องมีราคามันก็เริ่มต้นที่หนึ่งล้านหกหมื่นเก้าพันบาท
อ๋อก็จริงๆก็ขี่กันนิดเดียวนะถ้าเกิดมอง
ขี่กันนิดนึง
มองว่าเอ่อ NISSAN KICKS ถ้าราคาต่ำกว่าหนึ่งล้านเนี่ยแปลว่าถ้ามันสักเก้าแสนเก้าหมื่นเนี่ย ก็ก็เกือบก็ต่ำล้านเหมือนกัน แต่ว่าต้องรอดูราคาจริงๆนะว่าเท่าไหร่ยังไง
ได้ว่ามีกี่สเปคอะไรยังไงบ้างเขาจะให้ของแถมอะไรมาบ้างอันนี้ก็ต้องว่ากันอีกทีหนึ่งแต่เชื่อว่านิสสันน่าจะจูงใจด้วยกันเรื่องราคาคล้ายๆกับกรณีการทำตลาดของอเมร่าที่ใช้ราคามาจูงใจจนเขย่าตลาด
ครับ
subcompact ได้พอสมควรครับ
ครับ แล้วถ้าเกิดดูจากตัวคู่แข่งที่ชนกันในตลาดเนี่ย มีตัวไหนยังไงบ้างนอกจากเอ่อ ซี เอช อาร์ ที่เราพูดไปแล้วครับ
โอเค
มีตัวไหนอีกบ้างครับ
ผม ผมขอเริ่มให้หมดเลยแล้วกันจะได้ง่ายๆนะจะได้เผื่อจะจำกันไม่ได้ก็มี
ครับ
Toyota ซี เอช อาร์ ที่เป็นอันนี้น่าจะชนกันตรงๆเพราะว่าเป็นเครื่องยนต์ใหม่เครื่องยนต์แบบใหม่เหมือนกันไม่ใช่ไม่ได้เป็นเครื่องยนต์สันดาปล้วนเพราะ ซี เอช อาร์ เป็นไฮบริด แต่ Nissan Kicks เนี่ยเป็น e-Power
ครับ
ถัดมาที่แบรนด์ที่สองก็คือ Honda ครับ Honda ก็จะมี เอช อาร์ วี ที่ชนชนกัน ขนาดเนี่ยก็จะค่อนข้างขี่ๆกันหน่อยไม่ได้ใหญ่เล็กกว่ากันมากมาย
แต่ต้องบอกนิดนึงว่า เอช อาร์ วี นี่ยังเก่านะ ยังไม่ใหม่
เก่าแล้ว
หลายปีแล้วด้วย
เก่าแล้ว ใช่ยังไม่เปลี่ยนสักทีนึง ก็ต้องรอกันต่อไปครับ ส่วนแบรนด์ที่สามคือ
ครับ
Mazda Mazda ก็จะมี ซี เอ็กซ์ สาม กับ ซี เอ็กซ์ สามสิบ อันนี้ก็แล้วแต่ชอบว่า คุณจะชอบเครื่องยนต์แบบไหน เอ้ยไม่ใช่ ชอบรถแบบไหน ขนาดไหน เครื่องยนต์ไหน ก็แล้วแต่นะครับ แต่มันก็ขนาดก็ขี่ๆกัน
แต่อย่างซี เอ็กซ์ ซี เอ็กซ์ สาม กับ ซี เอ็กซ์ สามสิบ นี่เป็นเครื่องยนต์ธรรมดาใช่ไหมครับ
เป็นเครื่องยนต์ธรรมดาครับ
อืม
เกียร์ก็เกียร์แบบหกสปีดธรรมดาด้วย
ครับ
ครับ ประมาณนั้น อีกแบรนด์หนึ่งก็ที่มีก็
ทีนี้ก็
เอ้ย คุณอย่าลืมแบรนด์นี้ดิ คุณจะรีบขัดไปไหนเนี่ย
แบรนด์อะไรอะแบรนด์อะไรอ่ะ
M เอ็ม จี
อ๋อ เอ็มจีแซดเอส
เอ็มจี ก็ยังมี Z เออ ยังมี แซด เอส ที่จูงใจด้วยราคาแบบถูกหาถูกอยู่
แล้ว ที่สำคัญคือมี ที่สำคัญคือมี แซด เอส อี วี ด้วยเอาดิ
อ่าใช่ มี แซด เอส อี วี ด้วย คือประมาณว่าถ้าขยับงบขึ้นมาอีกนิดนึงได้ แซด เอส อี วี เลย
คือไม่ต้องมาเป็นเครื่องระหว่างระหว่างเปลี่ยนผ่านรอยต่อแล้วนะ ไปใช้รถยนต์
ใช่
SUV ที่เป็นไฟฟ้าไปเลย
ใช่
อืม
ก็นั่นแหละครับ มันก็แล้วแต่คนจะเลือกว่ายังไงบ้าง แต่ผมก็เชื่อว่าไอ้รถยนต์ Subcompact SUV เนี่ยมันเหมาะสมกับคนที่ อยู่คนเดียว เป็นคนโสด เป็นคนมีแฟน หรือมีครอบครัวแล้ว มีลูก มีลูกครอบครัวแล้วแต่งงานแล้วก็ได้นะ หรือแค่มีลูกคนเดียวเนี่ยก็ยังไหวอยู่ แต่ถ้าคุณต้องแบบเดินทางบ่อยๆกันห้าคนหรือสี่คนบ่อยๆเงี้ยอันอาจจะเริ่มไม่ค่อยเหมาะสมละเพราะขนาดมันค่อนข้างเล็ก
อ๋อก็เรียกว่า
ทุกของก็ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยเยอะ
เหมาะสำหรับคนที่มีครอบครัวขนาดเล็กนิดนึง ไม่ไม่ไม่ใช่ครอบครัวใหญ่มาก
ครับประมาณนั้น
มันอาจจะเดินทางลำบาก เพราะว่า ต้องบอกว่า Sub Compact SUV ไม่ได้มีขนาดใหญ่ที่จะนั่งกันสะดวกสบาย
ใช่
อ่า มันก็
ครับ
นั่งมันก็แน่นๆนิดนึง ถามครับ ถามแทนคุณผู้ฟังเลยแล้วกัน มันเป็นทั้ง Sub Compact SUV มันเป็นเครื่องยนต์เทคโนโลยีใหม่ด้วย e-power ซื้อดีไหมครับ
ถามว่าซื้อดีไหมก็อันนี้ก็ ต้องบอกว่าคุณชอบอยากลองกับเทคโนโลยีใหม่หรือเปล่า ถ้าอยากลองเนี่ยก็ซื้อได้ แล้วก็ e-power เนี่ยมันไม่ใช่ มันไม่ได้มาแค่รุ่นนี้รุ่นเดียวนะ หรือว่าเป็นรุ่นแรก เพราะก่อนหน้านี้นิสสันก็ทำตลาดมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็น Nissan Note e-power ที่เปิดตัวตั้งแต่ปี สองพันสิบหก รวมถึง Nissan Serena ที่เป็น Mini เอ็ม พี วี ครับ ก็เปิดตัวมาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด แล้ว ดังนั้นเนี่ยไอ้เครื่องยนต์ตัวนี้มันทำตลาดมาพักแล้วแหละ แล้วก็น่าจะมีการซ่อมบำรุงการรู้บำรุงรักษา แล้วก็ นิสสันน่าจะรู้แล้วว่าจุดอ่อนจุดแข็งของเครื่องยนต์แบบนี้มันมีอะไรบ้าง จะซ่อมบำรุงยังไง ดังนั้นเนี่ยมันก็น่าจะเชื่อใจได้แหละครับว่า ซื้อไปมันก็ไม่ได้พังง่ายๆ อารมณ์มันอาจจะเหมือนแบบไฮบริดช่วงแรกๆที่แบบโอ๊ยไม่เอาไม่ใช้ดีกว่าอะไรเงี้ยครับ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ แต่ถ้าคุณไม่ชอบเสี่ยงกับอะไรใหม่ๆ เพราะว่าอาจจะมีบทเรียนว่า โอ้เคยไปลองไฮบริดมาแล้วไม่ชอบเลยอะไรอย่างนี้ ก็ไม่ต้องซื้อก็ได้ คุณอาจจะต้องไปมองรถยนต์รุ่นอื่นที่ใกล้เคียงกันอย่างที่เราบอกไปแล้วทางต้นไม่ว่าจะเป็น ซี เอช อาร์ เอช อาร์ วี ซี เอ็กซ์ สาม ซี เอ็กซ์ สามสิบ หรือว่า ถ้างบไม่ถึงก็ เอ็ม จี แซด เอส ก็ยังได้อยู่
อืม ทีนี้จะถามว่าถามว่าถ้าก็ต้อง
ประมาณนั้น
ก็ต้องบอกตรงๆว่ามันก็มีความเสี่ยงอยู่บาง สองสาม เรื่องที่ถ้าใครอยากจะซื้ออย่างเช่นซื้อมาแล้ว เอ่อ มันไม่ใช่เครื่องสันดาปปกตินะ มันเป็นเครื่องยนต์ไฟฟ้าแบบ e-power อย่างที่เราเล่าไปทั้งหมด รวมถึงการจะขายต่อในตลาดมือสองเนี่ยมันก็อาจจะ ไม่ได้ราคาที่ที่ปกตินะใช่ไหมครับ อันนี้ก็ต้องเป็นความเสี่ยงที่ต้องลองไปดู แต่ว่าก็อย่างที่พี่วีบอกว่ารถยนต์ e-power เองของรถของนิสสันก็ออกมาหลายรุ่นแล้วก็ค่อนข้างมั่นใจในระดับหนึ่งว่า ออกมาก็คงไม่มีปัญหาอะไรหรอก อืม แต่ว่า งั้นถ้าถามตัวพี่วี พี่วีซื้อไหมครับ
ไม่เอาวิชอบมาด้า
ไอ้ยะ เนี่ยเป็นคนชัดเจน คือขวัญใจมาสด้าของแท้
เท่เวลา
เท่มาก
ก็ประมาณนั้นครับ ถ้าสรุปก็คือซื้อได้ถ้าคุณอยากลองอะไรใหม่ๆ แล้วก็ไอ้ใหม่ๆเนี่ย มันไม่ได้เพิ่งมาใหม่ในรุ่น Kicks แต่มันใหม่ มันมีการใช้งานมาแล้ว แล้วก็นิสสันเขาก็รู้คงรู้แล้วแหละว่าต้องซ่อมบำรุงอะไรยังไงบ้าง
ทีนี้ถ้าเกิดถามต่อ
ดังนั้นมันเชื่อใจได้
ถามพี่วีต่อว่าทำไมนิสสันเขาถึงเอาตัว e-power เข้ามาทำตลาดในไทย หรือว่า ยังไงก็หรือว่าอาจจะเป็นระดับโลกด้วยแหละ เพราะว่าตอนนี้จริงๆกระแสรถยนต์ไฟฟ้ามันก็มาเรื่อยๆแล้วนะ
คือถ้าในระดับโลกนะครับ นิสสัน คือส่วนตัวมองว่านิสสัน ที่นิสสันทำ e-power ออกมาเนี่ย เพราะว่าต้องการจะ จูงใจให้คนเนี่ยเข้าใจคำว่ารถยนต์ไฟฟ้ามากขึ้น เพื่อที่จะไปใช้งานรถยนต์ไฟฟ้าในอนาคตได้แบบ อย่างสบายใจแล้วก็อย่างเชื่อใจจริงๆ เนื่องจาก e-power เนี่ยมัน มันให้ความเป็นรถยนต์ไฟฟ้าแบบสุดๆอะ โอเค คุณอาจจะไม่ได้เสียบปลั๊กชาร์จ คุณเปลี่ยนการชาร์จเป็นแค่ น้ำมันเชื้อเพลิงแค่นั้นเอง แล้วก็ปั่นไฟมา เนี่ยมันก็หลักการแค่นี้เลยครับ ส่วนในประเทศไทยเนี่ยคืออันนี้ก็มันมีข่าวมาว่านิสสันเนี่ยเคยขอแบบสิทธิประโยชน์ในการลงทุนนะครับ ว่าเอ้ยเปรียบรุ่น e-power เนี่ยถ้าถ้าผมมาผลิตในไทยเนี่ยให้สิทธิประโยชน์เทียบเท่ากับผลิตรถยนต์ไฟฟ้าล้วนได้ไหม
ได้ไหมครับ
มันก็ไม่ได้เลยครับ <laughs> มันก็ไม่เหมือนกันว่ามันมีเครื่องยนต์อ่ะ
อ๋อ เออ ก็ ก็ถ้าพูดอย่างนี้ก็ถูกนะ
เออ
เพราะมันมีเครื่องยนต์ไง
เออ
อืม
ก็มันมีเครื่องยนต์อ่ะมันก็ไม่ควรได้ป่ะดังนั้นเนี่ยบทสรุปมันก็คือนิสสันได้สิทธิประโยชน์เทียบเท่าได้แค่การผลิตรถยนต์ไฮบริด
อืม
แต่การได้สิทธิประโยชน์ตัวนี้มาก็น่าจะกดราคาได้ประมาณนึงแหละครับ
ครับ ซึ่งจริงๆแล้ว
ประมาณนั้น
รถยนต์ตัวนิสสัน เอ่อ ตัว NISSAN KICKS เนี่ย ผลิตในประเทศไทยด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ผลิตในประเทศไทยด้วยแล้วก็เตรียมส่งออกไปต่างประเทศด้วยเหมือนกันครับเหมือนปกติ
อ่าก็ถือว่าเป็นรุ่นที่น่าสนใจอีกรุ่นหนึ่ง
เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยเครื่องยนต์ e-power เนี่ยผลิตแค่ส่วนใหญ่ผลิตอยู่ในญี่ปุ่น
อืม
แล้วก็ส่งออกแล้วก็ใช้งานในญี่ปุ่นเป็นหลักครับ
ครับ ฟังดูก็น่าจะดีกับโรงงานในประเทศไทยอยู่ประมาณหนึ่ง ก็เดี๋ยวไว้
ครับ
NISSAN KICKS ถ้าเขาเปิดตัวแล้วมันมีความคืบหน้าหรือมีอะไรน่าสนใจยังไงก็เดี๋ยวไว้มาคุยกัน
ได้ครับ
ครับผม
ก็โอเคครับตามนั้นเลยครับก็วันนี้ Auto Insight ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Brand Inside Podcast. It's what you're listening to.